สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับหยุดคลิปไว้แล้วก็ทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ โอ้ ตัวอย่างสไตล์นี้มาเพียบเลยครับเชือกมวล บอกอะไรครับ M ยาวบอกความ L ยาวความ L มาบอก L มา ถูกดึงให้ตรึงบอก T มาตรงๆตรงๆเลย จงคำนวณหาโอ้โหถามตรงๆเลย ถามตรงๆเขาเรียกว่าโจทย์ชั้นเดียวครับแบบนี้ V ก็จะเป็นอะไร square root t ส่วน mu เลย หรือ square root t ส่วน มวลส่วนความยาวก็เป็น TL ส่วน m นั่นเองนี่คือความรู้ของเรา v เท่ากับ f lambda เห็นไหมมี2แค่นี้แหละแค่คลื่นนะครับวันกอไก่ อัตราเร็วก็คือ v เท่ากับ square root t ส่วน mu หรือ t ส่วน ml แทนค่าเลยครับ 88.2 หารด้วยมวล 0.0005 กิโลกรัม คูณด้วยความยาว 0.5 เมตรนี่ครับ กดเครื่องคิดเลขครับ 88.2 คูณ .5 หารด้วย .0005 88200 ครับ ถอด square root ปั๊บ 296.98 เมตรต่อวินาที โจทย์อะไรมันจะเร็วปานนั้นคือโจทย์ลักษณะคิดเอาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอไข่ ความถี่มูลฐาน โอเวอร์โทนที่1และโอเวอร์โทนที่2เอาละคราวนี้ ยุ่งละถ้าเกิดว่า ผุดตัวนี้ขึ้นมาปั๊บนี่ถ้าไม่ได้รู้เลยว่าไอ้นี่มันเป็นปรากฏการณ์อะไรนี่ยุ่งเลยครับ อันนี้เรากำลังพูดถึงคลื่นในเส้นเชือกจำได้ไหมคลื่นนิ่งในเส้นเชือกพอพูดถึงความถี่มูลฐานพูดถึงโอเวอร์โทนพูดถึงอะไรนี่คือคลื่นนี่คลื่นนิ่งในเส้นเชือกนั่นเอง อาจารย์จำสูตรไม่ได้ครับขนาดนี้ทำยังไงดีครับอาจารย์ก็จะมาไล่คลิปด้วยคลื่นในเส้นเชือกลูกแรกอันนี้ความยาว L นะเขาให้ความยาว L มาถูกไหมเนี่ยเราก็ L ตัวนี้คือ lambda ส่วน2นะครับ lambda L เท่ากับ lambda ส่วน2ถ้าอีกคลื่นลูกหนึ่ง2ลูกใช่ไหม ก็เป็น L เท่ากับ2 lambda ส่วน2ถ้า3ลูก วาดไม่เหมือนเลย <laughs> คลื่น3ลูก คลื่นนิ่ง3ลูกแบบนี้ ก็เป็น L เท่ากับ3 แลมดาส่วน2นั่นเองก็ไปเรื่อยแสดงว่าสูตรเริ่มมาในหัวแล้ว L เท่ากับ n แลมดาส่วน2เมื่อ n เท่ากับ1 2 3ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ แล้วคราวนี้ เขาถามความถี่มูลฐานเขาทำหา f ถามหา f ก็แสดงว่าจากความรู้ของเราเนี่ย f เท่ากับอะไร v ส่วนเท่าไหร่ แลมดา v ส่วนแลมดาใช่ไหมเนี่ย v ส่วนแลมดาวัน f ความถี่มูลฐานอันที่1ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นจาก fn เนี่ยอันนี้ f นะดูสิ f fn อาจารย์ก็จะได้แลมดาแตกต่างไปใช่ไหมเอาเป็นแลมดา n ก็แล้วกัน fn เท่ากับ v ส่วนแลมดา n นี่ไหม นะครับเพราะว่าแลมดาของอาจารย์จากสูตรนี้อาจารย์จะได้เป็นแลมดาเท่ากับอะไร 2L ส่วน n เนาะ เนี่ย fn เท่ากับ v ส่วน แลมดา n ซึ่ง v ส่วนแลมดา n ก็คือ 2L ส่วน n มันก็คือ nv ส่วน 2L โอเคไหม เนี่ยโผล่สูตรตัวนี้ออกมานะครับ fn ความถี่มูลฐานก็คือ f เท่ากับ1 f 1 fn เท่ากับ1นั่นเองเพราะก็จะเป็น 1v ส่วนอะไร 2L ก็แทนค่าเลยครับ 296.98 หารด้วย 2 คูณด้วย 0.5 นะครับขอกดเครื่องคิดเลขหน่อยนะ 296.98 หารด้วย 2 หารด้วยจุด5 296.98 เหมือนเดิมใช่ 296.98 เหมือนเดิมเพราะว่านี่มันตัดกันเป็น1ไงโอเค อันเนี้ยคือความถี่มูลฐานครับก็เป็นเฮิร์ตนะครับเฮิร์ต คราวนี้เขาถามว่าโอเวอร์โทนที่1โอเวอร์โทนที่1ก็คือ F2 ครับ F2 ก็คือ 2F1 ถูกไหมเนี่ย นะครับ เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า n เท่ากับ2ก็ หรือจะ ทำเป็น 2F1 ก็2เท่าถ้า F3 ก็ 3F1 ก็ได้ 296.98 คูณ2ครับ 593.96 ครับ อันนี้คือโอเวอร์โทนที่1ครับโอเวอร์โทนที่2ก็คือ F3 ก็คือ ไอ้ ก็เป็น 3 f1 นะครับเนี่ย เพราะว่า n คือ3ไงไอเนี้ย3ไอตัวนี้คือ f1 ทันไหม ไอเนี้ยคือ f1 ไอเนี้ย n n เท่ากับ1เป็น f1 n เท่ากับ2ก็ คูณเข้าไป n เท่ากับ3 296.98 คูณ3ครับ 890.94 นะครับ เฮิร์ตนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราต้องจำได้ว่าอะไรครับจำได้ว่าความถี่มูลฐานนะคืออะไรก็คือความถี่ที่ n เท่ากับ1นะครับโอเวอร์โทนที่1คือ n เท่ากับเหนือขึ้นไป1อันเหนือความถี่มูลฐานขึ้นไป1อัน over ไง over นะครับมันเกินขึ้นไป1โอเวอร์โทนที่2ก็เหนือขึ้นไป2อันก็จะเป็น f เท่ากับ f n n เท่ากับ3นั่นเอง โอเคนะครับก็สั้นๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ